สวัสดีครับนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ บทเรียนวิชาสุขศึกษาวันนี้ คุณครูก็จะมาสอนเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางเพศนะครับ เราพร้อมหรือยังครับนักเรียนถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ก็ยินดีต้อนรับนักเรียนนะครับ เข้าสู่ห้องเรียนวิชาสุขศึกษานะครับ เป็นไงบ้างผ่านไปหลายสัปดาห์ครับนักเรียนครับ นักเรียนคงจะดูแลสุขภาพตัวเองกันดีแล้วนะครับ ก็ให้พวกเราเนี่ยดูแลกันไปอีกหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เจอกันแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับผมก่อนจะมีการเรียนการสอนนะครับ ก็เรามาทราบจุดประสงค์ก่อนครับนักเรียนครับ ข้อหนึ่งนะครับ อธิบายการเปลี่ยนแปลงของร่างกายด้านจิตใจอารมณ์นะครับ และสังคมนะครับ ข้อ2นักเรียนสามารถเขียนแผนความคิดนะครับ เปรียบเทียบด้านต่างๆของวัยเด็กนะครับ จนถึงวัยผู้ใหญ่นะครับ 3 เห็นความสำคัญของการปรับตัวนะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับนักเรียนครับ ไปดูเนื้อหากันเลยนะครับ มาครับบทเรียนวิชาสุขศึกษาวันนี้เป็นยังไงไปเลยครับ การจัดกิจกรรมวันนี้นักเรียนครับ นักเรียนคิดว่าตนเองมีการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายจากชั้นป .4 อย่างไรบ้างครับนักเรียนครับ ลองตอบพร้อมกับครูดิครับ อาจจะเป็นเสียงเปลี่ยนไปหรือมีขนขึ้นบริเวณรักแร้ของตัวเองนะครับ หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะมีประจำเดือนนะครับ มีหน้าอกใหญ่ขึ้น หรือสะโพกผายออกนะครับนั่นนี่คือเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ลองสังเกตตัวเองนะครับ อย่างเช่น 2 มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจอารมณ์และสังคมอย่างไร บางคนอาจจะอารมณ์โกรธขี้น้อยใจอย่างเงี้ยเป็นต้น นี่ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจจิตใจคืออารมณ์ของตัวเองอาจจะไม่คงที่นะครับ ไม่เหมือนอยู่ป .4 นะครับ พอขึ้นมาป .5 บ้างเนี่ยลองสำรวจตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ ลองสังเกตตัวเองดูนะครับนักเรียนครับ มาดูเลยครับ ให้นักเรียนอ่านคำที่กำหนดให้ จากนั้นนะครับ จำแนกว่าคำใดเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายหรือการเปลี่ยนแปลงทางด้าน จิตใจนะครับ อารมณ์และสังคมโดยนำคำไปเขียนลงใน สมุดให้สมบูรณ์และถูกต้องนะครับ อย่างเช่น ลองแยกซิข้อ1มีหน้าอก ลองแยกดูว่า จะไปใส่ ตรงไหนดี จะใส่เปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายหรือเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจอารมณ์สังคมก็ ลองดูนะครับลองตอบดูนะครับแล้วก็เขียนใส่ในสมุดตัวเองไว้ก่อนนะครับ มีคำทั้งหมด10คำครับนักเรียนครับ ก็ ลองอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจดูนะครับว่า จะ ไปใส่ช่องไหนดีนะครับผม มี10คำครับนักเรียนครับคำที่1ก็มีหน้าอก2มีขนขึ้นที่รักแร้ตัวเอง3เสียงเปลี่ยนหรือเปล่าสังเกตตัวเองไหม4มีประจำเดือนผู้หญิงนะครับมีประจำเดือนหรือเปล่า หรือบางคนอาจจะยังไม่มีบางคนอาจจะมีแล้ว อันนี้ก็ขึ้นกับ ร่างกายของแต่ละบุคคลนะครับ5มีสิวขึ้นที่ใบหน้าไหมสังเกตดูไหม ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะส่องกระจกบ่อยๆหน่อยก็อาจจะเห็นเล็กๆน้อยๆก็มีการเปลี่ยนแปลงก็ตกใจนะครับ6สะโพกผายออกเป็นไงลองสังเกตตัวเองไหมพอ4เป็นอย่างนี้พอขึ้นมาป.5แล้วเป็นยังไง อาจจะ ผายออกเนาะ ก็ลองสังเกตตัวเองดูลองดูนะครับ ข้อ7สนใจในเรื่องเพศเป็นไง เพศตรงข้าม สนใจมากขึ้นไหม อยากจะไปคุยกับเพศตรงข้ามไหมหรือเพศตัวเองก็ไม่ทราบเหมือนกันก็ลอง ประเมินตัวเองดูนะครับ8โกรธง่ายหายเร็วมีไหม บางคนโกรธเพื่อน โอ้ทำอะไรโกรธเพื่อนทุกอย่างเนี้ยก็ลองดูนะครับ9ชอบอยู่ในกลุ่มเพื่อนไหมมากกว่าอยู่ในครอบครัวหรือเปล่า อยู่ในครอบครัวแล้วอาจจะไม่มีความสุข พอไปเจอเพื่อนๆแล้วโอ้สนุกสนาน อยากวิ่งเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ลองพิจารณาแล้วก็ไตร่ตรอง ให้ดีนะครับ10ไม่ชอบ ถูกเปรียบเทียบกับผู้อื่นจริงหรือเปล่า เคยเปรียบเทียบไหม อาจจะมีญาติพี่น้องหรือ อยู่ที่ครอบครัวของเราอาจจะเปรียบเทียบว่าทำไม ไม่ตั้งใจเรียนหนังสือเลยไม่เหมือนคนนั้นคนนี้อันนี้ประมาณนี้ครับลองพิจารณาตัวเองดูนะครับนักเรียนครับ ไปดูกันเลยครับ นี่คือ นักเรียนวิเคราะห์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆของวัยเด็กตอนปลาย โดยสรุปเป็นแผนภาพความคิดลองดูนี่คือตัวอย่างนะครับ ว่า คือ มีการเปลี่ยนแปลงนี้ละ นักเรียนจะ แยกแยะได้หรือเปล่า ว่าอันนี้เป็นของผู้หญิงนี่เป็นของผู้ชายนะครับ ลองอ่านหัวข้อตรงนี้แล้วก็ลองแยกดูนะครับว่า เราสามารถที่จะแยกประเภทพวกนี้ได้หรือเปล่า บัตรคำที่ครูให้ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวอย่างที่เนี่ยที่เห็นอยู่เนี้ยลองดูนะครับเรียนครับว่า การเปลี่ยนแปลงแต่ละคนมันก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับภาระงานวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะลูกครับ นักเรียนทำแบบแผนภาพความคิดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของตัวเองนะครับดังตัวอย่างต่อไปนี้ บางคนอาจจะไม่เหมือนในตัวอย่างนี้นะครับ อาจจะแตกต่างจากตรงนี้นะครับ ก็ประเมินตัวเองนะครับ ไม่ต้องไปคิดจากผู้อื่นนะครับ ประเมินของตัวเองนะครับภาระงานนี้นะครับ ก็ให้นักเรียนนะประเมินตัวเองเสร็จแล้วก็ให้ทำลงในสมุดนะครับ เป็นแผนภาพความคิดของตัวเองนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของตัวเองอย่างไรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอฝากให้นักเรียนนะครับ ทุกคนอย่าลืมนะครับ ก่อนส่งงานก็ลงชื่อนามสกุลตัวเองเลขที่ห้องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่งเข้ามาที่กลุ่มเรียนออนไลน์ของเรานะครับ ตั้งใจนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็รีบส่งลูกอย่าสะสมงานนะครับ เราสามารถที่จะดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ถ้าใครไม่ทันนะครับ หรือนักเรียนคนไหนที่ไม่ทันนะครับ ก็สุดท้ายก็ขอบคุณที่นักเรียนที่เข้ามาร่วมเรียนนะครับ ก็คุณครูก็ฝากติดตามช่อง YouTube นะครับ Krusak PE นะครับด้วยนะครับ กดนิดนึงนักเรียนครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับ ที่จะให้สอนนักเรียนได้ทำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมาก สวัสดีครับ